พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาแปดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังโดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์องค์อภิบาลพระชนมพรรษาด้านพระราชอาสน์แล้วทรงจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์องค์แทรกพระชนมพรรษาด้านพระบรมวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดสิบสาม รูปและพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์นวกหายุสมธรรมจำนวนห้ารูปถวายพรพระจบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนจบครบ เจ็ดสิบแปด รูปจากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทพพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีไปปักที่จงกลธรรมาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนามงคลวิเศษกันหนึ่งเรื่องพระมงคลวิเศษกถาจบพระสงฆ์ทั้งนั้นถวายพระพรคาถาพิเศษจบแล้วเจ้าพนักงานสุภรัตน์เข้ากราบบังคมทูลทรงพระราชอุทิศปล่อยปลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงปล่อยปลาที่ทรงพระราชอุทิศณท่าราชวรดิตจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแด่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์แล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบเจ็ดสิบแปดรูปทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ อันหนึ่งในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรูในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเปรูซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนางดีนาเอซิเลียโบลูเตเซการาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรูกรุงลิมาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเปรูข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเปรูความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและเปรูได้พัฒนามาอย่างมั่นคงตลอดระยะเวลากว่า ห้า ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันกอบกับความร่วมมือหลากหลายด้านอันยังประโยชน์ร่วมกันและการแลกเปลี่ยนเยี่ยมเยือนระหว่างกันในทุกระดับประเทศไทยมุ่งหวังที่จะร่วมมือกับประเทศเปรูอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นทั้งในระดับทวิภาคีตลอดจนภายใต้กรอบความร่วมมือเอเปกและกรอบความร่วมมืออาเซียนเปรูข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะยังคงมุ่งมั่นเพื่อส่งเสริมและกระชับสัมพันธไมตรีและความร่วมมือในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและความร่วมมือทางวิชาการอันนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและประโยชน์สุขร่วมกันในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลทรงร่วมงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงเฉลิมพระเกียรติชุดมหาเทพประธานพรเป็นนาฏศิลป์ไทยที่แสดงถึงความงดงามและประณีตตามจารีตแบบราชสำนักไทยกล่าวถึงมหาเทพสามองค์คือพระอิศวรพระนารายณ์และพระพรหมเสด็จมาประสาทพรมงคลดลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญยิ่งยืนนานและการขับร้องเพลงสดุดีจอมราชาบรรเลงโดยวงดนตรีออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลานอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพร้อมกันกับส่วนกลางโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชปณิธานมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนมาอย่างต่อเนื่องโดยพระราชทานโครงการพระราชดำริตลอดจนพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อคลายความทุกข์ร้อนและบรรเทาเพศภัยต่างๆที่
That's the song
เกิดขึ้นแก่อาณาราษฎรซึ่งนับเป็น
Great Praise to His Majesty the King,
พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
to be used in various auspicious occasions of duties heard,
ภายในงานมี บุคคลสำคัญต่างๆรวมถึงเอกอัครราชทูตต่าง
to be used as tribute around the ninth birthday anniversary, the anniversary
ประเทศประจำประเทศไทย
during the premiership of General Prem Tinsulanonda.
กงสุล กิตติมศักดิ์ต่างประเทศ ประจำประเทศไทยและ ผู้แทนสหประชาชาติ
Was surrounded on
ในประเทศไทยพร้อมคู่สมรสเข้า
the eighth of March nineteen eighty-seven.
ร่วมงาน
He made thanks and donations from the faithful was donated by Thai Airways for.
สมเด็จพระอริยวงศาคตยาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระวโรกาสให้พระราชาคณะที่ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เฝ้าถวายสักการะ วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตยาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประทานพระวโรกาสให้พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะตามพระบรมราชโองการจำนวนสองร้อยห้ารูปประกอบด้วยพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏเก้ารูปพระราชาคณะชั้นธรรมสิบสี่รูปพระราชาคณะชั้นเทพยี่สิบสองรูปพระราชาคณะชั้นราชสี่สิบรูปและพระราชาคณะชั้นสามัญหนึ่งร้อยยี่สิบรูปเฝ้าถวายสักการะตามธรรมเนียมที่คณะสงฆ์ถือปฏิบัติเมื่อพระสงฆ์เข้ารับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือตามที่องคมนตรีได้เชิญหิรัญบัฏสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายยังสถานที่ที่กำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระสงฆ์ทั้งนั้นจะเข้าเฝ้าถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราชเพื่อรับฟังพระโอวาทเป็นแนวทางปฏิบัติในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณหน้าประตูภูธรลีลาศพระรานพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตนันท์รองปลัดกระทรวงกลาโหมในนามรัฐบาลและประสบนิกรชาวไทยกล่าวถวายพระพรชัยมงคลพร้อมนำผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนจิตอาสาและกลุ่มชาติพันธุ์อาทิกระทรวงต่างๆกรุงเทพมหานครสำนักงานตำรวจแห่งชาติสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์บริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดวชิราวุธวิทยาลัยและชมรมไทยใหญ่เชิญเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินผ่านพุ่มทองผ่านพุ่มเงินและผ่านดอกไม้ธูปเทียนแพจำนวน สี่สิบห้า คู่ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพร้อมพระราชทานพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพแก่จ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาวที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ที่วัดหงส์ประดิษฐารามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทสันติตกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพจ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาวซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตจากเหตุเจ้าหน้าที่กองบัญชาการควบคุมสี่ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่บ้านคลองช้างตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีและได้มีการปะทะกับผู้ก่อการร้ายเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ในการนี้นายอำนวยพิสุวรรณรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพ โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วยโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานเพลิงศพแก่จ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาวยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกธนศักดิ์เป็นล้นพ้น และในตอนบ่ายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยโทธวัชชัยสุวรรณรัตน์และอาสาสมัครทหารพรานณัฐพงษ์ชัยวันซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาอย่างหาที่สุดมิได้
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาสาไทยสมาคมและเต็นท์สนามหญ้าข้างศาลาลูกขุนในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและประชาชนอาทิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์นายไพโรจน์โชติเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานพร้อมข้าราชการกระทรวงแรงงานสมาคมข้าราชการบำนาญกรมราชทัณฑ์ประเทศไทยคณะสงฆ์วัดป่าภูพระบาทจังหวัดชัยภูมิมูลนิธิพุทธอุปถัมภ์ภัทรากรสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสมาชิกราชสกุลจักรพันธ์กลุ่มมรดกสยามมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์องค์กรส่งเสริมอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยซึ่งต่างพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองและนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยตลอดจนสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชนทั่วทั้งประเทศ